ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍສຸຜູ້ສຸຄົນ ສຸໝ່ອງສຸບ່ອນ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ພົບພໍ້ກັບຊ່ອງน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้อง เพิ่มเติมก็คือความแซ่บนี่แหละพี่น้องเอ้ย
แซ่บตอนดึก.
แซ่บยามเดิกๆ ข้าวปุ้น
ปุ้นบ่าวมี
ปุ้นบ่าวมีเอาให้พี่น้องเอ้ย เอามาฝาก ปาดทิโธ น้ำหยังเนี่ย
ไก่
น้ำยาไก่ โอ้ย แต่แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย มีหยังถ้วยหยังอันนี้
ข้าวปุ้นคือกัน
ฮะ ข้าวปุ้นแล้วข้าวปุ้น ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย แม่มินนี่เตรียมไว้สิกินเลย ผักของเฮาก็มีผักชี แล้วก็ผักกะหล่ำบ่ต้องเพิ่น มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินข้าวปุ้นรอบดึกนำกันเด้อ เบิดสุผู้สุคน
เขาบ่มากิน
แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เอิ้นนะ กินแล้วข้อยก็ดี
ฮะ เจ้ากินแล้ว
เจ้ากินซะ ข้อยกินอิ่มแล้วกับหนูน้อย
โอ้ ถ้าแม่กินแล้วพี่น้องเอ้ย
มาแล้วก็กิน
น้ำไก่เพิ่นกินได้อยู่ น้ำไก่ ถ้าเป็นน้ำปลานิล ปลานิล ปลาแอดซัง ปลากระซัง เพิ่นกินบ่ได้
พิษพยาธิ
พิษพยาธิเพิ่น
บ่ คันกินโตยาเฮาเอามานี่ พี่น้องเพิ่นว่ามาบ่ บ่ให้กินไก่เด้อ
หึ ยาโตซื้อมาให้นี่
เออ เพิ่นให้คลำไก่
มาเด้อพี่น้อง
จักให้กินจักอะไรยังบ่บอก นายลืมกินยาตัวนั้น
มื้อเช้าจะกินยาตัวซื้อมา
มื้อเช้าจะกิน กินตัวนี้เบิดก่อน
มื้ออื่นจังเริ่มกิน
เด้อ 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 พี่น้องเด้อ เอายาก่อน กินยาซะก่อน
มาเด้อนิดขา อาบน้ำแล้วรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ที่หาเทื่อละมื้อนี้นะ อาบน้ำฮ้อน
ฮ้อนอีหลีเหรอ
ฮ้อนแล้วก็อาบ ฮ้อนแล้วก็อาบ
มาเด้อพี่น้องเด้อ ใช้ถ้วยข่อย
นี่จับ
ปาดโธ่ มาเด้อพ่อตู้เด้อ กินนำลูกนำหลานเด้อ กินข้าวปุ้น มาเด้อลุงเด้อ ทาง USA พ่อตู้ของเพิ่นก็อยู่ทาง USA มาเด้อ มากินข้าวปุ้นนำลูกนำหลานเด้อ แม่ตู้
อยู่สหรัฐเด้อ
แม่ตู้
ลุงทงสหรัฐก็เอิ้นแน่
แต่เบิ่งสุคน
ติดตามเรื่อยๆ เด้อ เท่านั้นก็ดี
ลุงทางสหรัฐ มาเด้อลุงเด้อ เบิดสุผู้สุคนพี่น้อง มากินนำกัน
พี่น้องที่ฮักแพงทุกท่าน มื้อนี้คือสิบ่คือมื้ออันกินลาบเทาเนาะ
เป็นไง ฮ้อนนะ ว้าว ยันบ่ลื่นกันอยู่ก็ฮ้อนเนี่ย
แพ้มาคักแน่
น้ำยาไก่ตีบ่ ไก่หยังนี่ บ่มีว่าน้ำยาไก่บ่
น้ำยาตีไก่ บ่แม่นไก่ตี
ปลาเน้นๆ เลย
กินอยู่ผักอันนั้นใบมะกรูด
เอาไหม
ตักไปจ้ะ
มานำ
กินใบ
จะไว้เบิ่งกองมันอยู่บ่ฮะ
ฮะ
จะไว้เบิ่งกองอยู่บ่ บ่ไว้ดอกเนาะ เรามีอยู่เนาะ
บ่ไว้ก็ได้
ไป
ลูกสาวเรามี
หมูปลาจองเถื่อเลยฮะ
ใส่น้ำละลายแล้วค่อย
ประหยัดน้ำยันเลย
หึ ยันหมดบ่ คือหอมแต่เขาเจ้าเฮ็ดแบบใด
ฮะ
หอมขนาด เพิ่นใส่อีหยังเนี่ยเนาะ
ใส่เบิดทุกอย่าง ทุกแนวผัก
เด้อพี่น้อง มางัดนำกันเด้อกลางคืน
กิน
กินได้ทุกยาม กลางคืนกับ
กินได้ทุกยาม ทุกสถานการณ์ เจ้าแม่กับหนูน้อยมาฮอดแล้วเพิ่นกินก่อนแล้ว
มาแล้วก็ดึกแล้วมีหนักมา
หมุนแล้วบ่
หมุนแหละ จังได้
คำแรกพี่น้อง แข่งกัน
แข่งกันอีกบ่มื้อนี้
ไปจะเข้าคำใหญ่
ผักชีครับ ของบ่าวมีอีก แม่นเบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> เอามาแต่นำบ่าวมี
ตามีเอ้ย ภาษาเล็กไทยเขาจะใช้อยู่เฮือนเนาะ
กินกับผักชีเข้ากันคักอีหลี เพิ่มน้ำก่อน เดี๋ยวเบิ่งเป็นไดบ่เผ็ดเนาะ คือเหลืองอ้อยๆ บ่ได้แดง มาสดผัดเกิดจาดเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บทุกคำ
แล้วเห็นเคยไปหน้าอยู่เห็น
เจ้าคือบ่กินใช่ปะ
กินไงยี่ไข่นะ
ค่อยละมากเลย
พูนก็ได้
มากินมาแล้ว
แซ่บพี่น้องเอ้ย สงสัยสิบ่ได้กินข้าวแลงดอกมื้อนี้ จัดหนักข้าวปุ้น
แม่น้อยมันเห็นเล็กไฟกูอยู่
อืม
ปลาเล็กไฟใส่บาตร
ในเฮือนดินมาจ้าแม่
อาหารเล็กไฟก็เด้อเด้อ หน้าเป็นผู้จะคัก หน้าเป็น ลูกหน้าจะโปะไม่ใช่
แต่ว่าลืมกดกล่อง
บ่ เช็คมันก่อน
กินจนสิอิ่มลืมกดกล่องบ่ได้นะพี่น้อง
กินจนอิ่มลืมเปิดกล้องโอ้ย แล้วกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อากาศร้อนพี่น้อง
เอ้ามี แม่ยกเกลือเขามีแล้ว
ยัง เกลืองามๆนี่มันก็บ่ มันน้อยเดียว
มื้อน่ะข่อยมาแต่อัน แก่ท่านอยู่บ้านปะนุ่ยนะ พุ่น เห็นอยู่หน้าเขาอะเนาะ อยู่หน้าปะนุ่ยนั่นนี่เนี่ย แถมบ้านนะ
นี่
นี่ ออกไปยังกับบักสิงบักเสือ มาแล้วประกัดไก่เขาแล้วพอแห้งพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวพอมิ้น มันมาเจ้าเอง
บ่แม่นกัดไก่เจ้าของบ่แม่นหมาเจ้าของหมาผู้อื่น ย่านหมาเจ้าของไปกัดไก่ผู้อื่นนี่แหละปืนก็เจ้าสิยิง ปลาหัดตัวหอมขนาดพี่น้องเอ้ย ผักอันนี้แห้งฮ้อนเนาะ แห้งเผ็ด มื้อนี้แพ้แม่มินนี่พี่น้อง เพิ่นเบิดล่ะ
จนเงียงถ้วยใส่ หมดน้อยมันใส่ เบิด เผ็ดแซ่บพี่น้องเอ้ย หมดแล้ว
ถอยละค่อย
บ่มีถอยเฮา น่ะแต่น้ำลายเป็นกินเบิด
เผ็ดพี่น้องเอ้ย เอานู่นน้ำอ่ะ ยังไหม
ล้างแล้ว
แซ่บพี่น้องเอ้ยกินยำได้ก็แซ่บ
จนเบิด
เผ็ดในจักหน่อยมื้อนี้ เดี๋ยวเบิ่งหน้าตาคือบ่เป็นตาสิเผ็ด มาแล้วโอ้โห ลึกๆแล้วเผ็ดขนาดพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
ขอบใจหลายเด้อพี่น้องที่ติดตาม เผ็ดพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆเบิดสุขุสุคนสมองสุบอน
ปิดกล้องกิน
<coughs> อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็ง เฮงเฮงรวยรวย ไปมาไสกระส่วงนี่ก็สะดวกสบายแน่แล้วพี่น้อง โดย พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำบายดี